ในห้วงชีวิตอันวุ่นวายที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและการเปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่ง มนุษย์เราต่างแสวงหาบางสิ่ง ที่จะเป็นที่พึ่งพิงให้จิตใจได้พบความสงบ และเข้าใจโลกตามความเป็นจริง ธรรมะคือคำตอบอันล้ำค่าที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบและเปิดเผยไว้ให้แก่สัตว์โลกทั้งหลาย ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของพิธีกรรมที่ซับซ้อน หรือการท่องจำตำราที่ยากเย็น แต่ธรรมะคือความจริงของชีวิตที่ปรากฏอยู่รอบตัวเราในทุกขณะจิต บางครั้งเราอาจมองข้ามธรรมะไป เพราะคิดว่าเป็นเรื่องของนักบวชหรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด แต่แท้จริงแล้วธรรมะคือกฎธรรมชาติที่เราสามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจได้จากทุกสิ่ง ตั้งแต่การเห็นความเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งรอบตัว ที่ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป อนิจจัง ไปจนถึงความไม่เที่ยงแท้ของความสุขและความทุกข์ที่เราประสบพบเจอ ทุกขัง และการตระหนักว่าทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ อนัตตา การเห็นธรรมะในชีวิตประจำวันเริ่มต้นจากการมีสติ การรู้ตัวในทุกการกระทำ คำพูด และความคิด สติช่วยให้เราไม่ติดอยู่ในอารมณ์ชั่ววูบ ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ ทำให้เราสามารถมองสิ่งต่างๆ ได้อย่างเป็นกลาง และเข้าใจถึงเหตุปัจจัยที่ทำให้สิ่งนั้นๆ เกิดขึ้น การพิจารณาธรรมะ คือกุญแจสู่ปัญญา การบรรยายธรรมจึงไม่ใช่แค่การฟังเรื่องราว หรือข้อคิดดีๆ เท่านั้น แต่คือการชวนให้ทุกท่านได้พิจารณา และใคร่ครวญสิ่งที่ได้ยิน ได้เห็น ได้ประสบด้วยตัวของท่านเอง เมื่อใดที่เราลงมือปฏิบัติ พิจารณาด้วยใจที่เปิดกว้าง ปัญญาจะเกิดขึ้นจากภายใน การเห็นแจ้งในธรรมะด้วยตนเองนี้เอง ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจที่แท้จริง และเป็นอิสระจากพันธนาการแห่งความยึดมั่นถือมั่น การพิจารณาธรรมะ จะช่วยให้เราเห็นว่า สิ่งต่างๆ ในโลกล้วนเป็นเพียงสมมุติบัญญัติ หรือสิ่งที่มนุษย์สมมุติขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ตำแหน่ง ฐานะ หรือแม้แต่ความสวยงามที่ปรุงแต่งขึ้นมาด้วย สิ่งภายนอก สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงภาพลวงตาที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาและปัจจัยต่างๆ ไม่สามารถยึดถือเป็นที่พึ่งที่แท้จริงได้ คุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ดังนั้น การแสวงหาความสุขที่ยั่งยืน จึงมิได้อยู่ที่การครอบครองสิ่งของภายนอก หรือการเติมเต็มความต้องการที่ไม่สิ้นสุด แต่คือการหันกลับมาพัฒนาจิตใจจากภายใน การลดละความยึดมั่นถือมั่น การปล่อยวาง และการเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ อย่างถ่องแท้ เมื่อเราสามารถเข้าถึงธรรมะด้วยปัญญาที่แท้จริง เราจะพบว่า คุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี หรือสิ่งที่เราเป็นในทางโลก แต่คือความสงบในจิตใจ ความเข้าใจในสัจธรรม และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเปี่ยมด้วยเมตตา นี่แหละคือหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืนและแท้จริง ที่ทุกท่านสามารถเข้าถึงได้ ด้วยการลงมือปฏิบัติ และพิจารณาธรรมด้วยตนเองในทุกวัน